فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับอิสลามสามัญประจำบ้านนะครับกลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของรอมฎอนนะครับรอมฎอนเป็นเดือนที่มีเกียรตินะครับ เป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ประทานบารอกะห์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ยินคำพูดบ่อยๆก็คือรอมฎอนอัลมุบารอกนะครับรอมฎอนเป็นเดือนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำให้มัน เป็นเดือนที่มีเกียรติขึ้นมานะครับทีนี้ในส่วนของการถือศีลอดเนี่ยพี่น้องครับต้องยอมรับว่าศีลอดเนี่ยมันทำให้เราหิวนะครับเพราะว่าเวลาที่เราไม่มีอะไรรับประทานเนี่ยเวลาน้ำตาลในเลือดของเราน้อยลงเนี่ยร่างกายก็จะไปสลายส่วนต่างๆเนี่ยเพื่อมาใช้เป็นพลังงานเพราะฉะนั้นใครบอกว่าถือศีลอดแล้วไม่หิวเลยเนี่ยพี่น้องอย่าไปเชื่อนะเพราะว่าทุกคนหิวเหมือนกันหมดนะแล้วก็เหมือนกับความหิวเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้มันเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ หิวด้วยกระหายด้วยนะครับแล้วก็ ทั้งความหิวและก็ความกระหายเนี่ยมันเกิดฮิกมะห์ต่างๆมากมายนะครับที่สำคัญก็คือว่าผมเนี่ยเคยบอกกับต่างศาสนิกคนหนึ่งบอกว่าเขาถามว่าถือศีลอดทำไมอ่ะทำให้หิวด้วยผมบอกว่า เพื่อเราจะได้ เข้าใจความหิวของคนจนน่ะว่าเขาไม่มีกินเนี่ยเขาจะมีความหิวอย่างไรโอ้โหซึ่งคำพูดนี้ต่างศาสนิกเขาชอบมากนะคือต่างศาสนิกเนี่ยพี่น้องครับเขาไม่เชื่อในกุรอานเขาไม่เชื่อในคำสอนของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าเขาจะฟังเหตุผลของเรานะเพราะว่าถ้าเขาเชื่อในกุรอานเขาเชื่อในคำสอนของท่านนบีเขาคงจะปฏิญาณตนเป็นมุสลิมแล้วนะแต่นี่คือเขาไม่เชื่อสิ่งเหล่านั้นแต่เขาจะฟังเหตุผลของเรานะ ทีนี้ในเรื่องของการถือศีลอดเนี่ยพี่น้องครับ บางคนที่มีอคติเนี่ยเขาก็จะมีการเปรียบเทียบนะอย่างเราถือศีลอดเนี่ยเป็นไงครับจริงๆเราปฏิบัติด้วยตัวของเราเองเนี่ยบางคนก็โอ้โหพอมีอคติกับมุสลิมนะบางทีไปโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็บอกว่าโอ้ยถ้าวันนี้สอบนะจะมีการวัด เก็บคะแนนวิชานี้อย่าถือศีลอดนะเดี๋ยวสมองเราจะช้าลงจริงๆศีลอดเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันนะว่ามันดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะในทางการแพทย์เนี่ยก็ยังมีเรื่องของการอดอาหารบำบัดนะซึ่งมันเกิดประโยชน์ต่อร่างกายนะ มีหะดีษหนึ่งนะครับจากท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยรายงานหะดีษนี้นะครับจริงๆมันมีหะดีษก่อนหน้านี้นะแต่ตัดมาเรื่องการถือศีลอดนะครับวะลิสซออิมีฟารฮาตานีผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยเขาจะดีใจ2ครั้งนะครับยัฟรอฮูฮูมาอิซาอัฟตารอ ฟาริฮาบิฟิตริฮี คือเขาจะถือศีลอดเนี่ยเขาจะดีใจ2ครั้งครั้งแรกก็คืออะไรครับเมื่อเขา ละศีลอดนะครับเขาก็ดีใจที่ละศีลอดโอ้โหเหมือนกับ เวลาที่นักวิ่งมาราธอนนะวิ่ง10,000 เมตรนะ วันช่วงที่เขาเข้าเส้นชัยกรรมการเป่าปี๊ดว่าเขาเข้าเส้นชัยเป็นไงครับโอ้โหเขาดีใจมากเราแข่งขันฟุตบอลเวลาที่กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาทีมเรานำอยู่เป็นไงครับเราดีใจแล้วก็เหมือนกับเกมมันสิ้นสุดแล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่ถือศีลอดเขาดีใจประการที่หนึ่งก็คืออะไรครับเมื่อเขาได้ละศีลอดโอ้โหเหมือนกับหิวมาทั้งวันตอนเนี้ยได้ละศีลอดแล้วนะครับหลังจากนั้นเขาจะดีใจครั้งก็คือวะอิซาลากิยารอบบาฮูฟาริฮาบิซาวมิฮี เพราะอะไรครับเพราะว่า เขาจะดีใจครั้งก็คือเวลาที่เขาได้พบกับพระผู้อภิบาลด้วยกับศีลอดของเขานะเขาก็ดีใจนะครับ จากถือศีลอดของเขานะเพราะอะไรครับเพราะศีลอดเนี่ยเราทำเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่บอกว่าในหะดีษที่บอกว่าฮุวะลีเขาปฏิบัติสิ่งนี้เพื่อฉันนะครับวะอานะอัจซีบิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าดังนั้นเนี่ยฉันจะเป็นผู้ที่ตอบแทนเขาด้วยตัวของฉันเองเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเรานะว่าในเรื่องการถือศีลอดเนี่ยเราดีใจนะเพราะฉะนั้นใครบอกว่าถือศีลอดโดยไม่หิวเลยเราอย่าเพิ่งไปเชื่อนะแต่บางคนเนี่ยทำงานอาจจะเพลินนะยิ่งทำในออฟฟิศเปิดแอร์เนี่ยเป็นไงครับ ก็จะเพลินมันอาจจะเพลินได้นะแต่ถ้าบอกว่าไม่หิวเนี่ยก็คงจะ ไม่ใช่นะเพราะร่างกายเนี่ย <coughs> มันจะกระตุ้นนะอย่างน้อยทุก4ชั่วโมงเนี่ย พอเวลาปริมาณน้ำตาลในเลือดของเราลดลงเนี่ยเป็นไงครับเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราเนี่ยหิวแล้วพอหิวเราก็จะต้องรับประทานอาหารแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดีใจอย่างที่บอกเนี่ย และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอาหารนะเวลาที่เราละศีลอดที่บอกว่าเราดีใจเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอาหารให้กับเราซึ่งเป็นอาหารที่มีคุณค่ามากนั่นก็คืออินทผลัมนะซึ่งอินทผลัมเนี่ยมันมี ทั้งฟรุกโตสกลูโคสก็คือมีน้ำตาลหลายชนิดเลยนะและที่สำคัญก็คือพวกฟรุกโตสกลูโคสอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นน้ำตาลที่เวลาเรารับประทานไปแล้วเนี่ยเป็นไงครับเหมือนกับร่างกายเนี่ยดูดซึมไปใช้เป็นพลังงานได้เลยนะไม่ต้องผ่านการย่อยสลายที่ ที่กระเพาะอาหารเนี่ยคือร่างกายสามารถดูดน้ำตาลอันนั้นไปใช้ได้เลยซึ่งเป็นผลไม้ที่มีบารักะมากนะครับแล้วก็ถูกกำหนดสำหรับคนที่ถือศีลอดก็คือถ้าสมมุติเรามีกำลังที่จะหาซื้อมาได้เนี่ยให้เราเริ่มละศีลอดด้วยกับอินทผลัมนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีก็ด้วยกับน้ำเปล่านะทีนี้ตรงเนี้ยพ่อแม่บางคนเนี่ยเห็นลูกถือศีลอดก็จะดีใจนะ ลูกอยากกินอะไรล่ะโอ้โหแล้วเด็กกับน้ำอัดลมเนี่ยเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับเป็นของคู่กันเลยนะเด็กก็อยากจะกินน้ำอัดลมพ่อแม่ก็เอาใจลูกเป็นไงครับก็ซื้อน้ำอัดลมมาให้ แล้วอินทผลัมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาหารเป็นผลไม้ที่คนไทยเราไม่ค่อยคุ้นเคยนะเพราะมันถิ่นกำเนิดที่ปลูกเยอะก็คือพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายนะ อย่างอาหรับเนี่ยเขามีเยอะเลยนะ ทีนี้เด็กของเราไม่คุ้นเคยจริงๆมันมีคุณค่าทางอาหารมากนะครับแล้วก็ต่างศาสนิกเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีเชื้อสายจีนก็ชอบรับประทานนะเพราะว่ามันมีคุณค่ามากนะทีนี้เวลาเขากินเพราะว่ามันมีคุณค่านะแต่เราไม่ค่อยจะฝึกลูกหลานของเราและเราก็ไม่ค่อยจะมีติดบ้านนะเราจะนิยมเอามาติดบ้านก็คือช่วงของเดือนรอมฎอนเท่านั้นนะ ทีนี้ พอเราเอาใจลูกของเรา ซื้อน้ำอัดลมมาให้ทีนี้เราถือศีลอดมาทั้งวันเนี่ยก็เพราะเราว่างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กที่เริ่มละศีลอดด้วยกับไม่ต้องเด็กนะผู้ใหญ่ใครที่ท้องว่างแล้วเริ่มละศีลอดด้วยกันน้ำอัดลมเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือมันก็จะไปกัดกระเพาะแล้วก็มันก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราเพราะฉะนั้นถ้าลูกอยากจะรับประทานน้ำอัดลมเราก็ต้องบอกอะไรครับให้เขารับประทานอาหารเข้าไปก่อนนะครับอย่าเริ่มด้วยน้ำอัดลมนะ <coughs> ทีนี้ศาสนาเนี่ยวางไว้เนี่ยเหมาะสมนะท่านนบีเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องของโภชนาการไม่มีความรู้เรื่องของ สุขอนามัยไม่มีความรู้เรื่องของแพทยศาสตร์ไม่มีความรู้เรื่องของระบาดวิทยานะแต่สิ่งที่ท่านนบีเนี่ยบอกเราเนี่ยมันเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะ อย่างเช่นเริ่มละศีลอดด้วยอินทผลัมเนี่ยโอ้โหพอวิทยาศาสตร์เจริญเนี่ยเราเพิ่งจะรู้ว่าโอ้ในอินทผลัมเนี่ยมันมีฟรุกโตสมันมีกลูโคสมันมีคุณค่าทางอาหารมากเนี่ยเพราะเหตุใด รอซูลจึงให้เราเริ่มละศีลอดด้วยกับอินทผลัมเนี่ยเราเพิ่งจะมาเข้าใจนะ ทีนี้เวลาเราไม่ได้กินอะไรเนี่ยแบคทีเรียในปากของเราเนี่ยมันก็จะทำงานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่ง กลิ่นเหม็นนะกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยจากปากของผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยมันมีหะดีษหนึ่งนะครับที่รายงานจากท่านอบูรอยรอนะครับรอฎิยัลลอฮุกอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลเนี่ยได้กล่าวว่า วัลลซีนัฟซูมุฮัมมัดินบิยะดิฮีลาคูลูฟูฟามิซออิมีอัตยาบูอินดัลลอฮิยาวมัลกิยามะมินรีฮิลมิสกีนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าขอสาบานด้วยกับอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งชีวิตของมูฮัมหมัดเนี่ยอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ก็คืออยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแท้จริงแล้วกลิ่นปากของผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยจะมีกลิ่นหอมนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ยิ่งกว่ากลิ่นของน้ำหอมมิสกีบางคนก็บอกว่าแปลว่าชะมดเชียงนะครับก็เป็นกลิ่นน้ำหอมชนิดหนึ่งที่บอกว่าหอมมากนะครับซึ่งหะดีษนี้บันทึกโดยมุสลิมทีนี้มันก็เป็นกำลังใจนะคนอื่นว่าเหม็นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าหอมนะเพราะฉะนั้นถ้าคนทั้งโลกเนี่ยพอใจเราแต่อัลลอฮ์เกลียดเราเนี่ยเราก็ในความเป็นมุสลิมของเราก็ล้มเหลวในทางกลับกันเนี่ยถ้าอัลลอฮ์พอใจเราผู้เดียวนะให้คนทั้งโลกเกลียดเราเนี่ยเราก็ไม่เกิดผลเสียอะไรกับเรานะอันนี้มันก็เหมือนเป็นกำลังใจกับเรานะ ทีนี้คนที่ทำงานที่ต้องไปพบลูกค้าเป็นอะไรถ้ามีกลิ่นปากเนี่ยมันก็เป็นความน่ารังเกียจนะทีนี้ทางออกของเราหนึ่งก็คือ บ้วนปากมันก็ช่วยได้นะสองก็คือเรื่องของการแปรงฟันนะคือเวลาที่เราถือศีลอดเนี่ย ก็ศาสนาก็อนุญาตให้เราแปรงฟันได้นะแต่ว่าเวลากลั้วคอเนี่ยเวลาที่บ้วนปากสูดน้ำเข้าจมูกเวลาอาบน้ำละหมาดก็อย่าทำให้มันลึกนะเดี๋ยวน้ำมันจะ เข้าไปสู่กระเพาะอาหารของเราอาจจะทำให้เราเสียศีลอดได้นะทีนี้มันก็มีวิธีการที่จะทำให้อะไรครับให้กลิ่นปากตรงเนี้ยมันออกไปนะ ทีนี้ หะดีษเนี่ยพี่น้องครับมันก็เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคนที่ถือศีลอดนะครับว่าอะไรครับว่า คนอื่นว่าเหม็นแต่อัลเลาะห์ว่าหอมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ ไม่ต้อง คือเขาเรียกอะไรนะเราก็ พอใจนะครับ ในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้ให้กับเรานะ แล้วก็มันเป็นธรรมชาตินะครับว่าเวลาที่เราไม่ได้ทานอะไรนานๆเนี่ยแบคทีเรียมันทำงานมันก็มีกลิ่นเหม็นเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หาทางออกนะครับ อย่างอื่นนะครับ ในส่วนของการถือศีลอดเนี่ยพี่น้องครับที่ผมเคยบอกกับพี่น้องนะครับว่าประตูของสวรรค์เนี่ยมันมีหลายประตูนะแต่ประตูหนึ่งนะครับ ชื่อว่าอัรรอยานนะครับประตูนี้มันเป็นประตูสำหรับผู้ที่ถือศีลอดโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งหะดีษนี้บันทึกโดยรายงานโดยท่านซะอิบนีซะดินนะครับซะลิบนีซะดินนะครับรายงานไว้นะ บอกว่าท่านอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนท่านนบีได้กล่าวไว้นะครับบอกว่าอินนาฟินญันนะติบาบันยูกอลูละฮูอัรรอยานแท้จริงในสวรรค์เนี่ยมีประตูประตูหนึ่งซึ่งมันถูกเรียกชื่อมันว่าอัรรอยานยะดะคูลูมินฮุสซออิมูนะยามัลกิยามะติลายะดะคูลูมินฮุอาฮาดุนกอยรอฮุมนะครับ คือในสวรรค์เนี่ยจะมีประตูหนึ่งที่เรียกว่าอารอยานนะครับประตูเนี่ย ในวันกิยามะห์นะครับ ผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยจะได้เข้าไปในประตูนี้นะครับแล้วก็คนที่ไม่ถือศีลอดเนี่ยแล้วก็จะไม่มีใครคนหนึ่งที่เข้าประตูนี้ได้นอกจากพวกที่ถือศีลอดเท่านั้นนะครับ ยูกอลูไอนัสซออิมูนนะครับจะมีเสียงขึ้นมาว่าไหนเล่าคือผู้ที่ถือศีลอดก็คือเพื่อที่จะเรียกให้มาได้เข้าประตูนี้นะครับ ฟายากูมูล และพวกเขาก็คือหมายถึงผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยก็ลุกขึ้นยืนนะครับลายะดะคูลูมินฮูอาฮะดุนกอยรูฮุมแต่คนที่ไม่ได้ถือศีลอดเนี่ยก็หมดสิทธิ์นะครับที่จะเข้าประตูนี้ฟาอิซาดะคอลูเมื่อพวกเขาเนี่ยได้เข้าไปหมดแล้วนะครับอุกลิก็ฟาลัมยะดะคุนมินฮูอาฮะดุน <coughs> ซึ่งเวลาที่ประตูคนที่เข้าประตูนี้หมดเนี่ยเป็นไงครับประตูมันก็จะปิดแล้วก็จะไม่เปิดรับใครอีกเลยนะครับซึ่งมันมีอีกสำนวนหนึ่งนะครับวาซีดาอิบนุมาญะห์นะครับอินดาอิบนุมาญะห์มีอีกสำนวนหนึ่งที่ บันทึกโดยอิบนุมายะห์นะครับบอกว่าวามันดะคอลาฮูลัมยัซ มะอาบาดันนะครับผู้ใดที่เข้าประตูนี้แล้วเขาจะไม่กระหายอีกเลยชั่วนิจนิรันดร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ซึ่งหะดีษนี้นะครับบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีแล้วก็อิหม่ามมุสลิมแล้วก็อิบนุมายะห์นะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ตอบแทนความดีนะครับคือที่บอกว่าอัลลอฮฺจะตอบแทนด้วยตัวของพระองค์เองและอัลลอฮฺยังเพิ่มนะถ้าเป็นยุคของเราเนี่ยคำพูดที่เข้าใจง่ายๆคือมีโปรเพิ่มนะ มีอะไรครับมีสิ่งสมนาคุณเพิ่มเติมนะครับก็คืออะไรครับประตูสวรรค์นะครับที่ชื่ออัรรอยานนะครับที่จะร้องเรียกคนที่ถือศีลอดพี่น้องครับ แค่สมมุติว่าเราไปนั่งอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะที่เขามีการจับรางวัลเพื่อจะมอบสิทธิพิเศษให้กับใครคนใดคนหนึ่งนะหรือว่าเขากำลังจะมอบเกียรติบัตรเอาสำหรับนักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติเรียบร้อยด้วยนะสมมุตินักเรียนเนี่ยนั่งรวมกัน 1,000 คนจะให้สัก10คนเป็นไงครับพอเรียกชื่อใครเนี่ยโอ้โหผมว่าคนนั้นเนี่ยก็จะมีความภูมิใจในตัวเองนะยืนขึ้นมาเนี่ยเด่นเลยเหมือนกันในวันนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยรอเข้าสวรรค์หมดเลยเสร็จเรียบร้อยก็มีคนกล่าวร้องเรียกไอนาซออีมูนคนที่ถือศีลอดอยู่ไหน พอเรายืนขึ้นเนี่ยเป็นไงครับโอ้โหเหมือนกับว่าเราก็เป็นคนพิเศษเลยนะครับที่ พูดง่ายๆคือเด่นในห้องประชุมนั้นเลยในสถานที่ชุมนุมนั้นเลยนะพอเราลุกขึ้นยืนแล้วก็เอาไปเลยเข้าไปสู่ประตูสวรรค์เนี่ยผมว่าทุกคนจะภูมิใจมากนะที่เราได้ถือศีลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยศีลอดเนี่ยพี่น้องครับ ในวันนี้มันดีต่อสุขภาพร่างกายแถมวันกิยามะห์เป็นไงครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทาน พูดง่ายๆก็คือให้ตอบแทนให้กับเราอีกนะเพราะว่ามุสลิมเราเนี่ยเป็นคนสองโลกพี่น้องครับเราไม่ได้อยู่ในดุนยาอย่างเดียวหรือเราไม่ได้สละทิ้งดุนยาเลยเราหวังแต่อาคิเราะห์อย่างเดียวแต่เราเนี่ยเป็นคนสองโลกก็คือเราอยู่ในดุนยาด้วยเราอยู่ในอาคิเราะห์ด้วยเราหวัง การชีวิตที่นิรันดร์ในโลกอาคิเราะห์ด้วยแล้วทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลกันพี่น้องครับสมมุติว่ามีข้อสอบอันหนึ่งมาให้เราทำเนี่ย ถ้าเราอ่านข้อสอบเราพิจารณาคำตอบอย่างดีเนี่ยเราก็ตอบได้นะเราเตรียมตัวมาเพื่อจะทำข้อสอบนี้เราก็ทำข้อสอบได้แต่เวลาได้ ข้อสอบมาปุ๊บโอ้โหนักเรียนบางคนเนี่ยกามั่วเลยโจทย์ไม่อ่านเลยถามว่าเขาจะสอบผ่านไหมคำตอบก็คือเขาสอบไม่ผ่านนะเหมือนกันพวกที่ใช้ชีวิตในดุนยาไม่ละหมาดไม่ถือศีลอดไม่จ่ายซะกาตพวกนี้ก็คือเหมือนกับพวกที่กาข้อสอบมั่วเนี่ยวันกิยามะห์ถามว่าเขาจะได้รับการตอบแทนที่ดีได้อย่างไรในเมื่ออะไรครับเขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะไปสู่ อาคิเราะห์เลยนะเขาก็เหมือนกับใช้ชีวิตแบบมั่วๆไปวันๆเนี่ยมันก็อะไรครับมันก็ไม่เกิดความดีเพราะฉะนั้นในความเป็นมุสลิมเนี่ยผมเน้นย้ำเสมอว่ามันจะต้องได้รับการปลูกฝังนะ พวกเราเนี่ยโชคดีกว่าบางคนนะคือที่บอกว่าโชคดีคือไงเราเกิดมาเนี่ยเราก็เป็นมุสลิมจาก DNA ของเราแล้วมะเป็นมุสลิมป่าเป็นมุสลิมเราเกิดมาเป็นมุสลิมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คืออีหม่านของเราเนี่ยต้องสูงกว่าคนที่มาเข้ารับอิสลามภายหลังแต่บางทีเนี่ย อีหม่านของเราย่ำแย่กว่าคนที่ เพิ่งจะเข้ามารับอิสลามใหม่อีกนะ มีคู่สมรสเนี่ยบางที มาปรึกษาผมนะบอกว่าเนี่ยมาเข้ารับอิสลามเนี่ย ไอ้บังเนี่ยไม่ทำเลยละหมาดก็ไม่ทำถือศีลอดก็ไม่ทำเวลาฉันเตือนเขาเนี่ยเขาเป็นไงครับเขาโมโหอีกหาว่าฉันเนี่ยเพิ่งมาเข้ารับอิสลามพี่น้องครับตรงเนี้ยมันเป็นเครื่องบ่งชี้อย่างดีเลยนะครับในเรื่องของอีหม่านเนี่ยคืออะไรครับ คืออีหม่านเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดหนึ่งนะที่แสดงถึงอะไรครับ ถึงความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศีลอดเนี่ยเราได้ยินอายะห์กุรอานที่อิหม่ามอ่านกันเป็นประจำนะครับในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยที่บอกว่า ละอัลละกุมตัตตะกูลอันนี้มันก็เป็นวัตถุประสงค์มันเป็นเป้าหมายของการถือศีลอดเลยนะว่าอะไรครับเราเนี่ย จะต้องแสดงความยำเกรงออกมามันเหมือนกับเป็นตัวชี้วัดนะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความยำเกรงจริงหรือไม่หรือเราเนี่ยเป็นผู้ที่ยำเกรงแต่ลมปากของเราเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ถือศีลอดเนี่ยก็คือคนที่เขาป่วยคนที่เขา สุขภาพไม่แข็งแรงคนที่เขาต้องเดินทางนะแต่ถ้า ผู้ชายร่างกายบึกบึนยังเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่เขาไม่ถือศีลอดเนี่ยพี่น้องต้องสอบถามแล้วว่าอีหม่านของเขาเนี่ย มีแค่ไหนและที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงหรือไม่นะอันนี้ต้องตั้งคำถามกับตัวเองนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.